อัตหิอัตโนนาโถตนแหละเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับโอ้โห เพลานะครับ เพลาไอ้หลงนะครับ เพลาไอ้หลงนะครับวิ่งแล้ว สั่นนะครับพี่น้องครับ มันจะเพลาจะเป็นอะไรไหมครับนี่ครับ ไอ้หลงสองเพลานะครับ วิ่งแล้ว สั่นครับนี่ครับ หน้าเป็น เกียร์ตัวนี้นะครับ เขาไม่ได้ใส่ไอ้ เบรกมือมานะครับ มันก็เลยอาจจะสั่นนะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ ผมก็เลยทำเอาเหล็ก ไปเข้าลงกลึงครับ นะฮะ ไปตีมาเป็นตัวนี้นะครับ เจาะน็อตใส่นะครับ กันรูนนะครับ ไม่รู้ว่าจะหายสั่นไหมครับ เผื่อพี่น้องท่านใดมีความรู้ก็ช่วยแนะนำหน่อยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ ส่องไปส่องมาก็เจอ ยางแท่นเกียร์นะครับ นี่ครับยางแท่นเกียร์ ขาดด้วยนะครับก็เลย จัดใหม่มาหนึ่งลูกนะครับ แต่ผมว่า น็อตไอ้หลงนี่โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ ดูนะครับนี่ครับ รายละเอียดนะครับ เป็นเกลียวที่คอเนี่ยนะโอ้โห ถึงว่านะมันถึงทนนะฮะ เขาทำเกลียวไว้ที่คอตรงนี้นะครับ เป็นเฟียงนะครับ บางรุ่นนี่ไม่มีก็โอ้โหที่ว่าเพลา ขาดบ่อยๆไม่ใช่เพลาเนาะ เฟียงนะขาดบ่อยๆก็ นี่นะฮะน็อตไม่มีเกลียวนะนี่ หรือเปล่า
มันล็อก กันไม่หมุน กันหมุน
นี่ครับเราก็ ทำการ เปลี่ยนแล้วนะครับทำการเปลี่ยนครับ เปลี่ยนยางแท่นเคียงหาไปหามาเจอยางแท่นเคียงนะฮะ เจอยางแท่นเคียงขาดหนึ่งตัวนะครับ ไม่รู้ว่าจะสัมพันธ์กันหรือเปล่านะครับ วิ่งมามันสั่นนะครับ สั่นยัง ผีเข้านะครับ แบบนี้มันวิ่งไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการ เอาหน้าแปลนตัวนี้นะครับทำมาจากโรงกลึงนะครับใช้ เหล็กสี่เหลี่ยมมากลึงนะครับ แล้วก็เจาะรูนะครับ แค่แผ่นเหล็กตัวนี้จะทำให้รถหายสั่นไหมครับ เดี๋ยวต้อง รอติดตามดูนะครับพี่น้องครับว่า จะหายไม่หายนะครับ สำหรับผมรู้ผมก็ไม่มีนะครับใครมีก็ช่วยแนะนำหน่อยนะครับ เราก็จะเช็คไปนะครับ เช็คไปเรื่อยๆนะครับ อันไหนไม่ดีนะครับ ส่วนตัวนี้หลงตัวนี้ก็สองเพลานะพี่น้องครับ สองเพลา MA นะครับ190แรงม้านะครับพี่น้องครับ วิ่งแล้วสั่นนะครับ อาการนะครับ วิ่งแล้วสั่น
ติดโล24เลยให้ได้มา
ฮะ
4ให้ติดโล ติดโลแล้ว24
ถ้าติดเทอร์โบนะครับ
ไปติดก็ติดเทอร์โบ
ถ้าติดเทอร์โบก็อาจจะเป็น24 23ได้นะครับ ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวก็ลองดูก่อนนะครับ ว่าแรงไม่แรงนะครับ ถ้ามันแรงเราก็จัดเทอร์โบนะครับ ถ้าแรงอยู่เราก็ต้องไม่จัดนะครับ สำหรับไอ้หลงตัวนี้นะครับ ส่วนเทอร์โบเนี่ยเดี๋ยวเราก็ จะ ลองวางเองดูนะครับ แต่วางไป 2-3 คันแล้วนะหลายคันแล้วนะวางไปเนาะ วางไปก็หลายคันอยู่นะครับ แต่ ก็ทำตามบ้านๆนะครับ ไม่มีความรู้หรอกครับมั่วๆซั่วๆไปนะครับ นี่ไปให้กึ่งหน้าแปลนตัวนี้มานะครับ เขาไม่มีเบรกมือมาให้นะครับนะฮะผมก็เลยไปทำตัวนี้มานะครับเขาเอาหน้าชนกันนะเอาหน้าตัวนี้ชนกับเพลาอ่ะ ชนกับปลายเพลาเลยอ่ะ ผมคิดว่ามัน คงจะสั่นนะครับ ผมก็เลยทำเหล็กตัวนี้มาเสริมหน้าแปลนตัวนี้นะครับ เสริมหน้าแปลนตัวนี้ แต่เอามานี่โหเขาเอาหน้าแปลนชนกับหน้าแปลนเลยนะครับ เอาหน้าแปลนตัวนั้นชนนะที่จริงมันมีเบรกมืออยู่ตรงนี้นะพี่น้องครับ มันมีเบรกมือนะครับมันเอาเบรกเขาเอาเบรกมือออกนะครับ มันก็เลย สั่นน่าจะสั่นนะฮะ
เจ้าของเดิมนี่เช็ค เกียร์กับเฟียงท้ายมาแล้วนะครับไม่หายสั่นนะครับนี่ฮะเดี๋ยวเราจะ ลอง ทำแป้นเหล็กตัวนี้ใส่นะครับจะหายสั่นหรือ
นี่ต้องลองดูนะครับว่าจะหายไม่หายนะครับ แกะตัวนี้มานะครับ เจอปัญหาแล้วนะฮะเจอปัญหาเขาไม่ใส่แป้นมานะฮะไม่ใส่แป้น เบรกมือนะครับ แล้วก็ ส่องไปส่องมาก็เจอยางแห้งเคี่ยงขาดนะครับนี่ฮะอาจจะเป็นผลกันก็ได้นะฮะ ทำให้ วิ่งแล้วสั่นนะครับ ถ้าวิ่งสัก50ไม่สั่นนะครับ แต่ถ้าวิ่งเกินไปถ้าวิ่ง60สั่นถ้าวิ่งเกิน60ไปสั่นนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราต้องดูนะครับว่าจะหายไม่หายนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูเลยนะครับ